ไอเดียหารายได้วันละพัน นี่คือสินค้าดิจิตอลที่เป็นธีมสัตว์ป่า มีสัตว์มากมาย และมีโทนสีเดียวกันครับ จะออกสีน้ำตาลน้ำตาล โทนสีเบจเบจสร้างรายได้ไปแล้ว 6,000 กว่าเหรียญหรือราวๆ 200,000 บาท ซึ่งเขาทำสัตว์แทบทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อกวาง หรือของประดับตกแต่งที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ คนที่ซื้อภาพไปนะครับ ก็จะเป็นชาวต่างชาติเอาไปออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือจะเอาไปใช้ใน planner ไปออกแบบสมุดของตัวเอง ไปทำธุรกิจของตัวเอง ไปทำสมุดโน้ตแบบนี้ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะซื้อไปทำอะไร ขั้นตอนแรกเราใช้ AI คิดไอเดียก่อนครับ ว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างให้คิดมาโดยที่ไม่ซ้ำกันแบบนี้เลย แล้วเราก็ให้ AI ทำ prompt สร้างรูปภาพให้แต่ละข้อเลยนะครับ จากนั้นก็นำ prompt ที่ได้นะครับ มาสร้างรูปภาพด้วย AI แบบนี้ จากนั้นเราก็นำมาตัดพื้นหลังสีขาวออก แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นเราก็นำไฟล์ภาพทั้งหมดของเรามาทำการจัดเรียงเพื่อออกแบบหน้าปกครับ ใส่ข้อความใส่รูปภาพหลาย ๆ รูปให้ลูกค้าเห็นเพียงเท่านี้เราก็มีรูปภาพเอาไว้ใช้สร้างรายได้แล้วครับ ซึ่งรูปภาพแบบนี้อัปโหลดได้หลายแพลตฟอร์มมากๆ ใครเป็นมือใหม่อยากเริ่มต้นเรียนรู้หลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ เจอกันที่คอร์สนี้ของผมได้เลยนะ